เมื่อเราประสบเคราะห์กรรม นะครับหรือได้รับข่าวได้ยินข่าวการตาย นะครับท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยจะสอนให้เรานะครับได้กล่าวว่าอินนาลิลลาฮ์ วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนแปลว่าแท้จริงเราเป็นของอัลลอฮ์และอย่างพระองค์ที่เราจะต้องกลับไป เป็นการเตือนตัวเราเองนะครับว่าตัวเราเนี่ยไม่ได้ของเรา ตัวเราเนี่ยเป็นของอัลลอฮ์พระองค์ทรงสร้างเรามาทั้งร่างกายและวิญญาณ และเมื่อถึงเวลานะครับพระองค์ก็จะเอาชีวิตของเรากลับไปอันนี้คือความจริงของชีวิตนะครับแล้วก็พระองค์จะเอาเรากลับไปเมื่อไหร่เนี่ยเราไม่รู้ครับ เราไม่รู้ เพราะวิญญาณเนี่ยเวลามันจะออกจากร่างเรามันไม่บอกนะครับว่าเอ้ยเดี๋ยวออกแล้วนะ หรือว่าพรุ่งนี้จะไปแล้วนะ นะครับมันไม่บอกเราล่วงหน้า อยู่กับเรามาตั้งแต่เกิด แต่ว่าเวลาพอจะไป มันก็ไปของมันโดยไม่บอกล่วงหน้านะครับมันขึ้นอยู่กับว่าพระองค์จะเอาวิญญาณของเรากลับไปเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเราไม่รู้ว่าวิญญาณจะออกจากร่างไปเมื่อไหร่หรือพระองค์จะเอาวิญญาณของเรากลับไปเมื่อไหร่นั้นก่อนที่วิญญาณจะออกจากร่าง คนฉลาดเนี่ยครับก็จะเตรียมตัวเอาไว้ นะครับเตรียมเสบียงเอาไว้ให้วิญญาณเนี่ยได้เดินทางต่อไป ด้วยความรอดพ้น นะครับเสบียงของวิญญาณก็คือการทำความดีหรือความยำเกรงพระผู้เป็นเจ้านั่นเองนะครับ